ข้อกล้องจะว่าเป็นหยังงอแงกงอแงกอยู่ เปิดภาพมา ยายก็สิพามาเบิ่ง ปั่นแล้วมื้อวานนี่ ฝนมาตกมื้อคืนพอดี มื้อนี้ก็สิมา เบิ่งคุมหญ้าบัดนี้พี่น้อง ยาคุมหญ้าบัดนี้ พ่นยา คุมหญ้า พ่นไปเรื่อยๆ อยู่ข้างป่าบักม่วงนี่ล่ะพี่น้อง บักม่วงหลายยังหลายอยู่เด้อ บักม่วงก็ยังหลายพี่น้องจ๋า อุ้ย มืด คาบมืด ฝนตกเมื่อคืนแห้งเติบอยู่ ใครอยู่ตัวละเพิ่นบ่ลม ขิวอยู่เดะล่ะพี่น้องจ๋า ขิวอยู่ขิวอยู่จ้าเหม็นอยู่จักหน่อย เอาหมาก็ลงไปบักไข่ตุ๋น โอ้ยเก่งขนาดเลย ฝนตกปานใดอั่น วานสิล่ม แกก็ยังเฮ็ดให้ได้เลยเนาะโอ้เก่งอีหลีว่ะ บ้านพี่น้องคุมคือกันบ่จ้า หมู่ยายบ่คุมบ่ได้หญ้าแรงพี่น้อง หญ้าแรงคันซั้นก็บ่ได้กินข้าวแหล้วคันบ่คุมก็ได้ คุมหญ้าคุมหญ้ามันฟ้าแสงไหม เดี๋ยวย่างไปหม้องใหม่ก่อน คอกล้องก็เป็นจั่งใดบุวับงับแงบๆอยู่ ซั่วสิแล้วไร่ก็เมื่อยเติบอยู่ล่ะพี่น้องจ๋า จักแม่นเพิ่นเอาเท่าใดก็บ่รู้ เจ้าของเฮ็ดบ่ได้ก็จ้างเอาซะแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะ <laughs> เพราะมันก็ต้องได้คุมซุปีล่ะ คันเจ้าของเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอา ปีนี้เฮ็ดบ่ได้ก็จ้างเอาหั้นแหล้ว พี่น้องเอ้ย นาแปลงนี้เคยใส่ข้าวคำพม่างามขนาดเด้อพี่น้อง ปีนี้ยายบ่ใส่ยายกลับมาใส่ข้าวกออิหยังอะข้าวหอมวิสุทธิ์ ปีกายงามขนาดฟางยังเต็มอยู่พี่น้องจ๋านี่ ฟางยังเต็มอยู่เลยนี่เห็นบ่ อยู่นำไร่นาเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยไปต่อกันอีกแล้ว ไสล่ะ กล้องพาแสงน่ะ บ่เห็นฮอดคน งอกแงกงอกแงกอยู่คอกล้องก็ได้ มันถ่ายพาแสง พู้นบักไข่ตุ๋นอยู่พู้น ไอ้ไข่ตุ๋นอยู่นู่น ถ่ายพาแสง หันมาเบิ่งทางบักม่วงกันบ่มีว่าสิเบิดง่ายพี่น้องมันหลายรุ่น มะม่วงยายน่ะหลายรุ่นอยู่ อยู่แถวบ้านยายมันก็ขายดีอยู่ บ่ได้ยากดอกนี่ ขอให้เพิ่นแก่แก่นี่โอ้ยคนชอบ ฮะ ไผมีแต่ลูกใหญ่ใหญ่ติ ป๊าดโธ่ ต้นน้อยน้อยเก็บเท่าใดก็เบิดบ่เป็นพี่น้องจ๋าเบิ่งเอาโลด โอ้ย เบิ่งเบิ่งนาเบิ่งพ่นพ่นยาแล้วมาเบิ่งบักม่วงบัดนี้พี่น้องไส ตาว่าซี้วับวับเป็นหยังไส ไสล่ะ อิหยัง
ไปถ่ายโน่น
โอ้ถ่ายไสก็ถ่าย
นั่น
แม่นหยังล่ะ
ลูกหลายแล้วก็แก่ดี
โอ้ ตาซี้วับวับแม่นหยัง
ไปอีก
ป๊าดต้นนี้ก็แก่หลายตัวนี้สิได้สอย เบิ่งดูพี่น้องบ่มแล้วบ่มอีกขายแล้วขายอีกขายดิบขายเหิมขาย สุกเต็มไปหมดเลย อู้หลายอีหลี มันหลายรุ่นเด้อ โอ้ยงามงามงาม แก่คักแก่จัดตัวนี้ ใส่ละหน่วยกล้องก็คือบ่เห็น โอ้ย ใส่ล่ะ กล้องก็บ่มั่นใจปานใดดอกวูบวาบวูบวาบอยู่ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายพามาเบิ่งเพิ่นพ่นยา เนาะ
ล็อกนี้มันเป็นทั้งสระทั้งบ้านทั้งหยังเลยมันเลยขาดสองไร่
เอาส่ำนี้ล่ะจ้า
สี่ไร่เลยเหลือประมาณ